สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะกลุ่มหนึ่งนะคะ G E E Slater Gamer วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เอ่อ อะไรดีวะ คิดไม่ออก ขอให้เล่นเกมเกมเศรษฐีกันละกันโอ้ยเกมหน่อยหน่อยเกมหน่อยหน่อยชาเขียวก็ได้ จัดให้โอเคโอเค เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนรอแป๊บ อ๋อได้ละโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรูปกัน เอาอะไรดีคะแลมโบเหรอ ได้เลยนี่ไงแลมโบโอเคจะเริ่มกันเลยนี่โชว์สเต็ปอุย นี่เกือบตัวใหญ่แล้ว นี่ อุย ชนเองนะ ยำ แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี ยำยำ โอ้ยเกือบนะคะ เดี๋ยวถ้า เดี๋ยวเราจะเอาของมา จะกินแล้วอ่ะ อุ้ยไอ้วะ เอ๊ะฟังฟังฟัง อุ้ยเพลงนี้สนุกอ่ะ โอเค โอเคเราก็จะเปลี่ยน เออมีแค่นี้แหละขอโทษนะคะแต่ที่ต้องมีแค่นี้สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากโอเคขอจบเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ